สวัสดีครับจากเมืองสตราสบรูกนะครับ วันนี้เราจะมาดูความพิเศษของ โบสถ์นะครับหรือว่าในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า l'église นะครับ ที่นี่นะครับ เป็นเวลาบ่ายสองพอดี อันนี้เป็นโบสถ์โปรเตสแตนต์นะครับโปรเตสแตนต์นะครับ เป็นชื่อว่าแซงกิยมเหมือนนักบุญกิยมนะครับหรือว่ากิยมในภาษา อังกฤษก็คือ วิลเลียมนั่นเองนะครับก็ จะเป็นโบสถ์ คือว่าใน ศาสนาคริสต์นะครับถ้าใน เหมือนกับว่า เวลาเปลี่ยนเป็นแต่ก่อนเป็นโบสถ์แคทอลิกมาก่อนแล้วจะเปลี่ยนเป็นโปรเตสแตนต์นะครับ ก็ เขาก็จะ เอาชื่อนักบุญออกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เขายังคงชื่อนักบุญไว้เหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นนักบุญแซงกิยมนะครับแล้วก็ที่จุดพิเศษของโบสถ์เมืองนี้นะครับ ที่สตราสบูร์กนะครับโบสถ์แซงกิยมนะครับก็คือว่า เหมือนเราจะเห็นด้านหน้านะครับเป็น2มิตินะครับ ก็คือว่าเหมือนจะเป็นแบบเหมือนแผ่นกระดาษแผ่นไม้อะไรอย่างนี้นะครับไม่มีส่วนเว้าส่วนนูนนะครับ เหมือนเราสามารถพับไปได้เป็นแผ่นกระดาษนูนๆไม่ได้เป็นมีส่วนเว้าส่วนนูนนะครับ ให้ดูจาก ตึกทั่วไปนะครับเขาก็จะมีส่วน เว้าส่วนนูนตรงนู้นตรงนี้นะครับแต่ว่าโบสถ์อันนี้ไม่มีส่วน เว้าส่วนนูนไปถึงด้านหน้านะครับมองไปเหมือนเป็นแผ่นไม้มาตั้งเอาไว้นะครับ ก็เป็นความพิเศษของโบสถ์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูกันชื่อของโบสถ์ ซึ่งจะติดเอาไว้ตรงนี้นะครับ L'église นะครับโบสถ์แล้วก็แซงกิยมนะครับ เป็นชื่อของโบสถ์นะครับนี่เป็นวิวทั่วไปนะครับ